ทีนี้ไปดูเรื่องการมอบโชคกันที่จังหวัดกระบี่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มอบรางวัลรถยนต์กระบะและรถจักรยานยนต์ให้กับผู้ถูกรางวัลสลากกาชาดประจำปี 2566 นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางบุษบาบุญยลักษณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่เป็นประธานมอบรางวัลสลากกาชาดประจำปี 2566 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยานซึ่งจังหวัดกระบี่ได้จัดงานปีใหม่และงานกาชาดประจำปี 2566 ขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 จนถึง 7 มกราคม 2566 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัด
รายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดนำมาใช้ในการสงเคราะห์และบรรเทาทุกข์ในภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่และออกรางวัลเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะครับโดยบางส่วนมีผู้ได้รับรางวัลไปแล้วสำหรับวันนี้เป็นการมอบรางวัลรถยนต์กระบะและรถจักรยานยนต์ตัวรางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์กระบะ Toyota Revo D-Cab สีขาวจำนวน 1 รางวัลครับสลากหมายเลข 05597 ผู้ถูกรางวัลได้แก่นางพจนาสิงห์ชูและรางวัลที่ 2 รถจักรยานยนต์มี 3 รางวัลผู้ถูกรางวัลได้แก่นางสาวอัญชลีธนาอารักษ์นางสาววิสันสยาบุญฤทธิ์และนางสาวนิตยาแก้วมณีครับ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลและขอบคุณประชาชนที่ให้การสนับสนุนซึ่งเป็นเสมือนการร่วมทำบุญกับเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่โดยรายได้ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ให้แก่ผู้ดูแลผู้ที่ขาดแคลนผู้ด้อยโอกาสนะครับแล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไป